ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ชะตาห้าราศี ยิ้มจนแก้มปริ แต้มบุญทำงาน รับทรัพย์นับเงินล้าน จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีมีน การเงินอาจได้โชคหรือมีลาภอย่างไม่คาดฝัน ที่จะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ แต่หากจะหารายได้เพิ่มเติม หรือจะเสี่ยงโชค เก็งกำไร ก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆ ส่วนด้านการงาน กิจการการงาน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิง อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีโอกาสที่เงินทองจะไหลมาเทมา หากใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็รุ่ง หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แถมได้รับความช่วยเหลือ ความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถึงทำให้คุณได้รับลาภหรือผลสำเร็จดังที่คุณคาดหวังเอาไว้ สำหรับคนว่างงาน หากสมัครงานจะได้สัมภาษณ์งานในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะได้งานมากขึ้นอีกด้วย ส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะต้องโสดไปก่อน ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้ควรสานสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจกันให้ดี สอง ราศีพฤษภ การเงินอาจได้โชคลาภที่ทำให้มีความมั่งมี มั่งคั่งมหาศาล โอกาสทองมาถึงแล้ว เงินทองจะไหลมาเทมา การงานของคุณนั้น การเข้าสังคม สังสรรค์ หรือใช้สื่อออนไลน์เผยแพร่ตนเองให้มากขึ้น ก็จะเป็นโอกาสขยายงาน กิจการงานจะมีโอกาสรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้บริหาร เป็นระยะที่อาจจะต้องระวังพนักงานลูกจ้างต่างชาติ อาจจะก่อเรื่องให้เดือดร้อนหรือเสียหายได้ ด้านความรัก เพื่อนเราจะนำพาคนที่คุณนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะถึงขั้นได้เป็นคู่ครอง ส่วนคนมีคู่ ระวังอาจจะเกิดข้อทะเลาะวิวาท สาม ราศีสิงห์ การเงินอาจได้โชคหรือมีลาภเงินทองไหลมาเทมาจากบ้านที่อยู่อาศัย จากญาติผู้ใหญ่ ท่านจะให้โชค มีเกณฑ์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกสลากรางวัลใหญ่ ส่วนการงาน อย่าประมาท ไม่ควรเชื่อคำมั่นสัญญาหรือคำพูดใคร ดังนั้นต้องมีวิจารณญาณ เพราะช่วงนี้งานจะมีเยอะขึ้น ซึ่งจะก่อให้เกิดความก้าวหน้า สามารถขยับขยายกิจการสาขาต่างๆได้เพิ่มเติม โอกาสทองมาแล้ว ให้ขยันทำมาหากิน ความรวยนี้จะเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเป็นหลัก ด้านความรัก อยู่ในระยะที่ควรใส่ใจคนรักและคู่ครองให้มากขึ้น ส่วนคนโสด ระวังการติดต่อสัมพันธ์โดยตรง เฉพาะกับผู้สูงวัยอาจจะมาตีสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณได้ สี่ ราศีตุล การเงินหากจะหารายได้เพิ่มเติมก็อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ถ้าจะทำศัลยกรรมเสริมความงามอาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบ ส่วนด้านอื่นๆ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีตุล ถือว่าเป็นราศีที่มีลางสังหรณ์ดีให้เชื่อ เพราะจะมีโอกาส ได้หยิบจับสลากรางวัลอันยิ่งใหญ่ ความรวยมาปรากฏอยู่ตรงหน้า ส่วนการงาน การค้าการขาย การบริการ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทำให้เงินทองไหลมาเทมา แต่ถ้าจะร่วมหุ้น ลงทุน ทำธุรกิจกับมิตรสหาย โดยเฉพาะที่เป็นโครงการใหญ่ อาจจะต้องคอยตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียด เพราะมีเกณฑ์สูง อาจจะผิดหวัง นอกเหนือจากนี้ ธุรกิจออนไลน์ซึ่งเกี่ยวกับอาหารการกิน จะรุ่งโรจน์ มีโอกาสได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว ด้านความรัก ความสัมพันธ์รักค่อยๆดีขึ้น คนมีคู่รักกันดี คนโสดอาจจะต้องกำลังเหงากายเหงาใจ ควรไปแหล่งบันเทิงเพื่อช่วยให้คลายเหงาได้ สุดท้ายนี้ ราศีมังกร การงานกิจการงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ หรือกับคนต่างถิ่นต่างแดน จะมีโอกาสที่ธุรกิจจะรุ่งโรจน์ มีผลกำไรดี ยอดขายทะลุเป้า ส่วนการเงินจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย ใครชอบซื้อสลากไว้ บอกเลยว่าให้เลือกซื้อกับพ่อค้าแม่ขายที่มีลักษณะสูงวัยกว่า อาจจะถูกโฉลกกับท่าน ได้หยิบจับเงินก้อนโต ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมีมาปรากฏภายในเร็ววันอย่างแน่นอน ส่วนด้านความรัก ความสัมพันธ์รักราบรื่น มีโอกาสจะได้บุตรหรือธิดามาเป็นโซ่ทองของใจ คนโสดควรระวังเพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ